ละเอียดละออเข้าไปเลย เอ่อสว่างไสวละเอียดละออเข้าไป เอ่อสว่างไสวละเอียดละออเข้าไป จิตตอนนี้นะ จิตมันก็จะเกิดความสว่างเข้าไป เมื่อมันสว่างไสวเมื่อนั้นแหละ จิตของเราจะเริ่มหาตัวเองเจอแล้วตอนนี้นะ สติกับจิตกายกับจิตมันตามหาใจตัวเองพบแล้วตอนนี้ เมื่อจิตมันเกิดเข้าสู่สมาธิเมื่อนั้นแหละจึงเรียกว่าตามหาใจตนเองพบ เอ่อการจะตามหาใจตนเองพบ เมื่อตามหาจิตตามหาใจตนเองพบแล้วเราจะไม่หวั่นไหวตรงนี้นะ เราจะมีความมั่นคงศรัทธาในพุทธศาสนานี้อย่างมั่นคงเลย เอ่อ เราอย่างมั่นคง เพราะมันตามหาใจตนเองแล้ว นะ เมื่อตามหาใจตนเองแล้ว ด่านในอารมณ์ของสมาธิคือวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยนี่จงระมัดระวัง มันจะเกิดขึ้นในกายในจิต เมื่อจิตมันเข้าสู่สมาธิเข้าไปโดยลำดับลำดาแล้ว ธรรมห้าอย่างจะค่อยๆผุดขึ้น เอ่อ ธรรมห้าอย่างเนี่ย ก็คือวิตกวิจารปีติสุข อุเบก เอ่อ เรียกว่าวิตกวิจารปีติสุข อุเบก ไอ เรียกว่า วิตกวิจารปีติ ส เอ่อ ปีติสุข อุเบกขาธรรม ที่จะเกิดขึ้นในกายในจิตนี้ ที่จะกาย ที่จะเกิดขึ้นในกายในจิตของเรา เมื่อเราเพียรภาวนาตรงนี้เนี่ย เอ่อ เพียรภาวนาโดยลำดับ ลำดับ ลำดับเข้าไปแล้ว จิตมันก็จะเกิดวิตกวิจารปีติสุขเอคตาอุเบกขาที่จะเกิดขึ้นในกายในจิตของตน เอ่อ คนที่มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เอ่อ เมื่อนั้นแหละ นะ บางคนบางท่านสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดนะ บางคนจะเกิดนิมิตขึ้นมาก่อนก็มี นั่งสมาธิภาวนาแล้วนิมิตมันเกิด นี่แหละดังนั้นจึงว่าสงสารนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย คนที่มาปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่มันไม่มีครูบาอาจารย์ นะ มันไม่มีครูไม่มีอาจารย์ ไม่มีครูบาอาจารย์ ก็เพราะมันไม่มีครูบาอาจารย์นี่แหละ มันจึงพากันหลงทางคอหักตายเป็นแถวๆเยอะ เวลาจิตที่มันเข้าสู่สมาธิเข้าไปแล้วเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวก็จะเห็นภาพมายาต่างๆเกิดขึ้น เห็นอินพรหมยมยักษ์จิตของเราเต็มไปด้วยกามราคะ มันก็จะเห็นผู้ชายผู้เทพบุตรหล่อๆ เห็นไอ้เทพธิดางามๆ เห็นความหล่อเห็นความงาม ก็ไปยึดมั่นถือมั่นกับความหล่อความงามเหล่านั้น นะ มันจะเกิดขึ้นเหล่านั้น เอ่อ ถ้าหากว่าจิตของเราเนี่ย ถ้ามันเต็มไปด้วยกามราคะ ถ้าจิตเต็มไปด้วยโทสะ เมื่อจิตเต็มไปด้วยโทสะเนี่ย เรียกว่าเวทนาจิตจะผุดขึ้น นะ เวทนาจิตจะเกิดขึ้นภายในกายในจิตนี้ เออ นี่แหละตัวนี้มันจะเกิดขึ้น จงเพียรระวังให้ดี เออนักปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่เวลานั่งสมาธิแล้วจิตมันสว่างเนี่ยไอ้มันเป็นพวกหลง นะมันหลงกันเยอะเลยนะ มันหลงเข้าใจว่าฉันเห็นนั่นเห็นนี่นั่งสมาธิเห็นนั่นเห็นนี่เจอนั่นเจอนี่ มันก็เลยคิดว่ามันเป็นจริง แต่แท้ที่จริงนะนิมิตก็คือนิมิตคืออะไรก็คือภาพมายา นะนิมิตก็แปลว่าภาพมายา อ่า นั่นแหละแต่ว่านิมิตที่มันเกิดขึ้นมันเป็นจริงนะแต่สิ่งที่ถูกเห็นมันเป็นของภายนอกนี่นะ คนเราส่วนใหญ่เมื่อนิมิตอะไรเกิดขึ้นมาก็ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตน คิดว่ามันมีเรามีเขามีตัวมีตนมันคิดอย่างนั้น นะมันคิดอย่างนั้น เมื่อมันคิดอย่างนั้นเข้าไปโดยลำดับลำดาเข้าไปแล้ว มันก็ไปยึดมั่นในสิ่งที่ถูกเห็นมันไม่รู้จักปล่อยจักวางปล่อยไปปรุงแต่งไปเรื่อยๆปรุงแต่งไปเรื่อยๆจิตมันก็เกิดวิปลาสขึ้นมา ธรรมแตกกันนี่นะ เมื่อจิตมันเกิดวิปลาสขึ้นมาแล้วมันจะเป็นอาการยังไง เมื่อมันออกจากสมาธิตัวนี้มันอยากสอนคนนะไอ้พวกนี้มันบ้านั่นนะ นั่งอยู่ด้วยกันไม่ถึงห้านาทีสิบนาทีหรอกหาเรื่องสอนคนนั้นสอนคนนี้ หาเรื่องสอนถ้าได้สอนน่ะมันโล่งใจถ้าไม่ได้สอนใครไม่บอกใครมันอึดอัดนะ นะนั่นแหละจิตมันหลงนะอยากสอนคนนั้นอยากสอนคนนี้ถ้าเรามองดูจริงๆเราจะดูแล้วโอ๊ยคนนี้ทำไมมันเหมือนบ้าแท้ว่างั้นนะ มันจะเหมือนบ้ามันก็บ้านั่นแหละไม่เหมือนหรอกนะมันก็บ้านั่นแหละ เพราะอะไรเพราะเกิดเพราะอย่าลืมนะสมาธิมันเป็นมีดสองคมนะ ดังนั้นเราเพียรสมาธิอย่าทิ้งครูบาอาจารย์นะ ครูบาอาจารย์นั่นแหละจะเป็นผู้พลิกจิตให้เรา ครูบาอาจารย์นี่จะเป็นผู้พลิกกายพลิกจิตให้เราได้ พลิกจิตให้เรา เออมันเป็นอย่างนั้นน่ะนักปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนี้จึงเกิดเป็น จึงเกิดเป็นเขาเรียกว่าสถานปฏิบัติธรรมคารวาสเห็นไหม รู้รู้แค่ snake snake fish fish น่ะรู้แค่นั้นรู้แค่งูงูปลาปลาน่ะนะ เออมันรู้อยู่แค่นั้นมันก็คิดว่ามันรู้นั่นรู้นี่รู้แจ้งจริงๆมันหลง แล้วก็มาเปิดสำนักวิปัสสนาเปิดสำนักนั้นสำนักนี้ขึ้นมาไอ้พวกหลงก็หลง หลงเข้าไป เอ่อเห็นว่าเขามีอรรถมีธรรมมีธรรมชั้นนั้นเป็นเครื่องอยู่ชั้นนี้เป็นเครื่องอยู่ก็เออเองพูดเอง เออก็ไปเออเองพูดเองอยู่อย่างนั้น นะก็เพื่อความรุ่งความหลงตัวนั้นเป็นหลักเป็นเกณฑ์ตัวนั้น นี่แหละมันจึงไม่เข้าใจ เออนี่แหละพวกนี้มันพวกนี้มันหลงเข้าไป เอ่อถ้าหากว่าจิตของเราเนี่ยวิธีแก้ของอารมณ์ตัวนี้นะเอ่อเราก็ต้องมาดูสติกับจิต นะวิธีแก้มาดูสติกับจิตของตน ดูสติเฉยๆเนี่ยภาพอะไรจะเกิดขึ้นไม่ต้องไปสนใจภาพมันยิ่งอยากไปดูมันก็ยิ่งปรากฏมันยิ่งปรุงยิ่งแต่งเหมือนเราดูทีวีนี่แหละ เเราดูช่องสามเราก็เปิดไปช่องสี่ช่องห้าช่องหกช่องเจ็ดไม่ชอบช่องไหนก็เปิดไปเรื่อยๆเมื่อจิตของเรามันตามไปดูมันก็จะเปลี่ยนอย่างนั้นแหละมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าเราไม่สนใจเอาแล้วแต่มึงจะเกิดนิมิตก็คือนิมิตสักแต่ว่านิมิตไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เอ่อไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนเราเขาเข้าไป เมื่อไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาแล้วจิตก็ปล่อยวางเข้าไป จิตตัวนี้ก็ปล่อยวางเมื่อจิตมันปล่อยวางเข้าไปแล้วค่ะเนี่ย จิตมันจะเป็นเครื่องค่อยๆละวิตกวิจารระงับลงตัวที่ว่าตัวละวิตกวิจารแสดงว่าจิตของเราเนี่ยตัวที่สมาธิมันเกิดแล้วมันเกิดนิมิตเกิดนั้นเกิดนี้ได้เนี่ยมันเป็นอุปจารสมาธิหรือถึงอัปปนาสมาธิ ตัวอัปปนาสมาธินั่นแหละคือตัวองค์ญาณองค์ฌานโดยแท้ ตัวตัวนี้น่ะซึ่งประกอบด้วยวิตกวิจารปีติสุขเอกตาอุเบกขา ดังนั้นตั้งสติสัมปชัญญะละวิตกวิจารทั้งสองให้ระงับลงให้ได้ เมื่อละนิมิตทั้งสองระงับเมื่อละนิมิตระงับลงละวิตกวิจารระงับลงจิตตรงนี้ก็สามารถยกระดับจิตขึ้นสู่ทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสภายในไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติสุขอันเป็นธรรมชาติอันเอกเกิดขึ้น เมื่อมันเกิดขึ้นจิตยิ่งจะมีกำลังเข้ามา เมื่อจิตมันมีกำลังขึ้นมายกสู่ระดับจิตตัวนี้แล้วโดยลำดับระดับตั้งสติสัมปชัญญะละ ละวิตกวิจารละปีติละปีติคือละดีใจเสียได้ละทุกข์เสียได้ เมื่อละปีติและสุขละสุขออกละปีติละสุขละทุกข์ละปีติและสุขทั้งสองระงับลง นะเรียกว่า ดังที่พระพุทธเจ้าว่าอาตาปีสัพชาโนสติมา วิเนยโลเกอาภิญญาโทมานาสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีสติมีสัมปชัญญะมีสติถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เมื่อหากว่าเราสามารถละปีติ ละวิตกวิจารปีติและสุขระงับลงจิตก็จะยกระดับจิตขึ้นตติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสภายในไม่มีวิตกไม่มีวิจารไม่มีสุขไม่มีทุกข์จิตก็จะเป็นกลางๆจิตที่มันเป็นกลางๆนี่แหละตรงนี้แหละ เรื่องการรู้วาระจิตผู้อื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บ การเรื่องล่วงรู้วาระจิตผู้อื่นบางคนหายตัวได้ บางคนเหาะเหินอากาศดำดินบินบนได้นะ ตั้งแต่ชั้นนี้ขึ้นไปเนี่ยเรื่องการรู้วาระจิตผู้อื่นการเห็นภพเห็นชาติตัวเองเนี่ยมันเห็นได้ แต่อย่าลืมนะสิ่งเหล่านี้มันเป็นแค่ของเด็กเล่นเท่านั้น มันเป็นของเฮือนน้อยเท่านั้นเป็นของเด็กที่เขาเล่นกันเท่านั้น เราจะมายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตนนี้ไม่ได้เลยนะเราจะมายึดมั่นถือมั่นไม่ได้เพราะมันเป็นของเด็กเล่น ดังนั้นถ้าเราไม่สนใจสิ่งเหล่านี้ละวิตกวิจาร ละวิตกวิจารละสุขเละสุขละทุกข์ออกละปีติสุขทั้งสองสิ่งเหล่านี้ระงับลงจิตตรงนี้ก็จะยกระดับจิตดูดิตั้งสติสติสัมปชัญญะวิริยะต่อเนื่องเข้าไป จนสังขารร่างกายขาก็หายตัวก็หายตัวตนเราเขานี่ไม่มีเลย มีแต่จิตดวงเดียวลอยอยู่กลางอากาศอันนี้เรียกว่าญาณูเบกขาจิต เมื่อญาณูเบกขาจิตมันเกิดขึ้นมาในกายในจิตแล้วแสดงว่า จิตของเราเป็นอุเบกขาธรรมแล้ว เมื่อเป็นอุเบกขาธรรมก็แปลว่าสิ้นสุดแล้วแห่งสมถกรรมฐานได้สิ้นสุดณตรงนี้ แต่มันเป็นเพียงแค่สมถกรรมฐานนะ สมถะเหล่านี้สามารถเสื่อมได้นะท่านทั้งหลาย สามารถเสื่อมได้ไม่ใช่ว่าจะเกิดสิ่งเหล่านี้ยังเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่เหมือนอุปมาเหมือนสามเณรอิสิกิริเนี่ยนะ สามเณรอิสิกิรินี่ตอนไปก็เหาะไปบิณฑบาตอยู่ในพาราณสี เวลากลับก็เหาะกลับไปเห็นผู้หญิงนอนอาบแดดอยู่บนหลังคาอยากจะไปลูบอยากไปคลำไปต้องไปสัมผัสหล่นตึบเลยฌานเสื่อม นะอันนี้มันเป็นโลกียะนะไม่ใช่โลกุตระที่กล่าวมานี่ นะอันนี้แค่โลกียะเป็นแค่สมถกรรมฐานเท่านั้น นะ มันเป็นแค่สมถะเท่านั้นถ้าเราปรารถนาพระนิพพานปรารถนาความหลุดพ้นจริงๆเนี่ยเราต้องถอนอารมณ์เหล่านั้นออกให้ได้ จตุยฌานถอนตติยฌานถอน ทุติยฌานถอนออกปฐมฌานถอนออกเข้าสู่อารมณ์อุปจารธรรมถอนออกมาอยู่ที่กายปัสสัทธิจิตตปัสสัทธิกายสงบจิตสงบนี่ค่อยหาจิตให้มันทำหางานให้จิตมันทำหางานให้จิตนี่มันทำ เมื่อจิตมันทำอะไรพระอุปัชฌาย์เนี่ยท่านก็ให้กรรมฐานให้แก่เราท่านทั้งหลาย พระอุปัชฌาย์เกศาผมโลมาขนนขาเล็บทันตาฟันตะโจหนังมังสังเนื้อเป็นต้น นะที่เราพิจารณาเอาสภาวะเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งมาพิจารณาให้มันแยบคายเข้าไป ให้มันเหลือเลือดหยดสุดท้ายให้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนั้นพิจารณาให้มันเห็นเมื่อพิจารณาให้มันเห็นความเป็นจริงแล้วจิตของเราเมื่อเราพิจารณาจิตก็จะสามารถดิ่งลงสู่สมาธิเมื่อดิ่งลงสู่สมาธิการพิจารณาที่ชำนิชำนาญเข้าไปแล้ว เมื่อจิตดิ่งลงสู่สมาธิแล้วสมาธิตัวนี้น่ะสิ่งที่เราพิจารณามันจะโดดผึ่งขึ้นมาเลยเราไม่ต้องไปคิดขึ้นมาอีกมันจะมาพิจารณามีสติกับจิตเป็นผู้รู้อยู่เท่านั้น นะมีสติกับจิตเป็นผู้รู้อยู่เท่านั้นพอนะ นั่นแหละเมื่อเป็นสติอะไรจะเกิดอะไรจะดับปล่อยมันไปอย่าไปสนใจตัวนั้น นะอย่าไปสนใจเหล่านั้นเมื่อไม่เราสนใจสิ่งเหล่านั้นแล้ว เราจะรู้ว่าโอ้ยในโลกนี้ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาคนเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเกิดมาเพื่ออะไร นะคนเราเกิดมาก็เพื่ออวิชชาความไม่รู้จริงเพราะตัณหาความทะเยอทะยานอ เพราะอุปทานมีความยึดมั่นถือมั่นว่าเราว่าเขาว่าตัวว่าตน นะมันมายึดมั่นถือมั่นเหล่านี้ โอ้ยเราเวียนว่ายตายเกิดก็เพราะเรามายึดมั่นในอวิชชาตัณหาอุปทานนี้ อ่าแล้วรู้ไหมว่าตัณหาอวิชชาตัณหาอุปทานเกิดจากอะไร มันเกิดจากอะไรกิเลสทั้งหลายเกิดจากอะไร แล้วมันก็จะเข้าใจตัวเอง แท้ที่จริงชีวิตคนเราเนี่ยอวิชชาตัณหาอุปทานเนี่ยแท้ที่จริงมันมาได้มันอยู่ได้เพราะอะไรเพราะมันมีทางเดินของกิเลสทั้งหลาย มันมีทางเดินของกิเลสคืออายตนะภายนอกอายตนะภายใน ตาหูจมูกลิ้นกายจิตรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อายอายตนะภายนอกภายในนี่แหละคือถนนนี่แหละคือสะพานที่ทำให้จิตมันเกิดอวิชชาตัณหาอุปทานเกิดกิเลสทั้งหลาย เกิดกิเลสทั้งหลายเกิดขึ้นเพราะมันมีทางเดินนี่เองตาเห็นรูปหลงรูปว่ามันสวยมันงามหูได้ยินเสียงว่ามันไพเราะเพราะพริ้งหลงในรูปหลงในเสียง ลิ้นได้สัมผัสความเย็นร้อนอ่อนแข็งหิวกระหาย ยึดในรสในชาติกายได้รูปได้คำได้เสพกามคิดว่ามันมีความสุขอันยอดเยี่ยม สิ่งใดทั้งหลายสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นรับรู้ที่ไหนรับรู้ที่ใจ รับรู้ที่ใจของเราเมื่อมันรับรู้เพราะอายตนะภายนอกภายในนี่แหละตัวนี้แหละจึงทำให้เกิดอวิชชาความไม่รู้จริงเกิดตัณหาอุปเกิดตัณหา ความทะเยอทะยานเกิดอุปทานยึดมั่นถือมั่น นะเหมือนดังที่พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรม โปรดเรียกว่าโปรดชฎิลสามพี่น้องซึ่งมี ขยากัสสปชฎิลอุเวลากัสมีกัสสปชฎิลขยากัสสปชฎิลอุเวลากัสสปชฎิลชฎิลสามพี่น้องนี่แหละพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ได้กล่าวเอาไว้ พระพุทธเจ้าจากพุ่งวิญญาณังอาทิตังดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จากพุ่งอาทิตังอาทิตา จากขุวิญญาณังอาทิตังจากขุสัมภโสอาทิโต ยัมปิทังจากขุสัมผัสสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขังวาดุขังวาอดุขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโดสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเตเวหิทุเคหิโทมนาเสหิอุปยาเสหิ อุปยาเสหิอาทิตังติวทามิเนี่ยที่พระพุทธเจ้าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กิเลสมันเกิดขึ้นทางตาตาเห็นรูปก็หลงรูปนะตาเห็นรูปหลงรูป หูได้ยินเสียงหลงเสียง จมูกได้กลิ่นหลงกลิ่น ลิ้นสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ติดในรสในชาติ กายได้ลูบได้คลำติดในการเสพกาม รับรู้อยู่ที่จิต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตาหูจมูกลิ้นกายจิตนี่เอง มันทำให้เราเกิดราคะกินา เกิดกาม ราคะกินา โทสกินา นะ ราคะกินา เกิดกามราคะ จึงมีความเสพ จึงมีความเสพสมอารมณ์ เรียกว่าราคะกินา โทสกินา จิตตรงนี้จึงมีความโกรธ โมหกินา จิตตรงนี้มีความโลภความหลง หลงลูกหลงหลาน หลงทรัพย์สมบัติ หลงสิ่งใดๆในโลกนี้ มันจึงมีความเกิดความหลงอยู่ในกายในจิตอันนี้ เมื่อมันหลงอยู่ในกายในจิตอันนี้ โดยลำดับลำดาเข้าไปแล้ว นะ จิตมันเกิดเป็นความหลง เกิดราคะกินา โทสกินา โมหกินา อ่า เมื่อ เมื่อมันเกิดขึ้นราคะโทสะโมหะ มันจึงเกิดชาติยา มันจึงเกิดชาติ เกิดชรา เกิดมรณะ เกิดสัญญา เกิดสังขาร เกิดวิญญาณ เกิดนามรูป รูปเกิดภพ ภพเกิดชาติ มันจึงเวียนเป็นวัฏจักรในวงกลมอันนี้ เพราะมันเกิดจากอายตนะภายในภายนอกนี่แหละ ราคะกินาโทสกินา ผลที่ได้รับในการแห่งราคะโทสะคือทุกข์ นะ ทุกข์กายทุกข์จิต นะ ทุกข์กายทุกข์จิต ทุกข์กายก็ทุกข์ประจำสังขาร ปวดแข้งปวดขาปวดเนื้อปวดตนเป็นไข้เป็นหวัดเป็นหนาว อันนี้คือทุกข์ ทุกข์กาย ทุกข์กายตัวนี้เป็นทุกข์ประจำสังขาร อ่า ทุกข์ตัวที่สองก็คือทุกข์จิต นะ ก็คือจิตภายในทุกข์ด้วยความโลภ ทุกข์ด้วยความโกรธ ทุกข์ด้วยความหลง อ่า ทุกข์ไม่สบายกายไม่สบายใจคับแค้นใจ ประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจ ปรารถนาสิ่งนั้นไม่ได้สิ่งนั้นนั้นเป็นทุกข์ เนี่ยมันจึงเกิดขึ้นมาตัวนี้ อ่า มันจึงเกิดขึ้นมา คำว่าราคะโทสะโมหะจึงเป็นบ่อเกิดทำให้เกิดขันธ์ห้า ขันธ์ห้าจึงเป็นบ่อเกิดให้เราเกิดทุกข์ขึ้นมานั่นเอง นะ ถ้าหากว่าเราเห็นความเป็นจริงเนี่ยเราจะสามารถเข้าใจกับหลักสัจธรรมที่แท้จริง คนเราส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธซะเปล่า เป็นพุทธแค่สมโนครัวเท่านั้น แต่จิตของเรามันไม่ได้เป็นชาวพุทธเหมือนที่เราคิดเลย นะ เหมือนที่เราคิดเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ย ดังนั้นเราจึงเพียรเข้าใจ ในกายในจิตของเรานี่ เนี่ย เหมือนเราเพียรภาวนานี่แหละ เราก็ดูลมหายใจก็พุทโธไป หูเราก็ฟังธรรมะ อานิสงส์ทั้งสองอย่าง อานิสงส์แห่งการฟังธรรม รู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็น ได้ยินสิ่งที่เราไม่เคยได้ยิน เราก็จะได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟัง เราก็จะได้นำไปเป็น นำไปเป็นข้อวัดปฏิบัติของเรา เอ่อ เราจะได้นำไปอย่างนั้น นำไปเป็นข้อวัดปฏิบัติตัวนี้ เอ่อ ยิ่งเราเข้ามาณสถานที่แห่งนี้แล้ว เอ่อ เรายิ่งเข้ามาณสถานที่แห่งนี้ นะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่ง นะ ร้อนก็ไม่เป็นไรหรอก นะ ร้อนมันก็ไฟนรกมันก็ร้อนกว่านี้ เอ่อ เราเข้ามานะ เอ่อ ในคุ้มพระธาตุแห่งนี้ก็ถือว่าข้างนอกเย็น ข้างนอกเริ่มเย็นข้างในจะอุ่น แต่ถ้าข้างนอกเย็น ข้างนอกร้อนแล้วอุข้างในนี่จะเย็น มันจะสับเปลี่ยนอารมณ์อยู่อย่างนั้นนะ ในสภาวะตัวนี้ ร้อนก็อยู่ในใจเรา หิวก็อยู่ในใจเรา กระหายก็อยู่ในกายเรา ก็อยู่ในตัวของเรา เอ่อ ดังนั้นเรามาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันนี้ ซึ่งเต็มไปด้วยพระบรมสารีริกธาตุก็ดี เอ่อ พระปัจเจกธาตุก็ดี พระอรหันตธาตุก็ดี แล้วก็มีองค์พระปฏิมาหลวงพ่อศิลาตรงดำๆเนี่ย เอ่อ แต่ละองค์ก็อายุพันกว่าปีนะ ไม่ใช่เพิ่งสร้างนะ เอ่อ อายุพันกว่าปี แล้วก็มีพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือหลวงพ่อพระเจ้าเขียวโขง เอ่อ หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่เขียวโขง แล้วก็มีหลวงพ่อ เอ่อ ทันใจนะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ เอ่อ แล้วก็มีหลวงพ่อพระสังฆจายนะ นะ หลวงพ่อพระสังฆจายนะก็เป็นเนื้อมณี เป็นเนื้อเพชรพญานาคโดยตรงน้ำหนักเกือบสามสิบกิโล นะ ถือว่าเป็นในประวัติศาสตร์นะ แล้วก็มีหลวงพ่อพระอุปคุต นะ มีพระธาตุเจดีย์ที่เราได้กราบได้ไหว้ พระธาตุที่ได้อัญเชิญมาจากพม่า เอ่อ ได้มากราบมาไหว้ ณ สถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานที่ เอ่อ คน คนทั้งหลายได้หลั่งไหลเข้ามา ไม่ว่าแต่ประเทศภูฏาน ไม่ว่าแต่ทิเบต นะ ไม่ว่าแต่อินโดนีเซีย มาเลเซียก็ต้องมารับพระธาตุที่นี่กัน นะ มารับพระธาตุที่นี่เพื่อเป็นที่สักการะบูชา เป็นที่อมิตบูชา เอ่อ ภายในกายในจิตของเราท่านทั้งหลาย นะ ถือว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้มีโอกาส นะ และส่วนข้างในที่เป็นแสลมก็เป็นที่ตั้ง นะ เป็นที่ตั้งที่จะประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าของเรา จะจัดเป็นสัดเป็นส่วนเข้าไป เอ่อ เพราะว่าเอาไปในห้องพระธาตุนั้น เพราะว่าสถานที่เต็มไม่สามารถที่จะรองรับองค์ท่านได้ ดังนั้นเราจึงว่าจัดภายนอก นะ จึงว่าจัดภายนอก แต่สิ่งที่อาตมาปรารถนาที่สุดก็คืออะไร คือดอกบัวเงินบริสุทธิ์ ดอกบัวเงินตัวนี้ก็เริ่มสั่งทำ เฉพาะดอกบัวดอกหนึ่งก็ตกเป็นเงิน สองหมื่น กว่าบาท ดังนั้นเพราะเหตุนี้อาตมาจึงตั้งจิตอธิษฐานกับลูกหลานพระธาตุ กับลูกกับหลานพระธาตุ ลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์ ก็ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้บอกว่าถ้าใครมีบุญต่อหลวงพ่อใหญ่ มีบุญต่อพระเขี้ยวแก้ว มีบุญต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็ขอให้บุคคลผู้นั้นออกร้อนออกรนอดทนอยู่ไม่ได้ ขอให้ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกัน นะ แต่ถ้าหากว่าใครได้มาทำแล้ว เป็นเจ้าภาพแล้ว หรืออนุโมทนาแล้ว หรือร่วมอนุโมทนาห้าบาทสิบบาทแล้ว ก็ขอให้คนนั้นอยู่เย็นเป็นสุข นะ ตามที่แรงอธิษฐานที่อาตมามุ่ง มุ่ง มุ่งหวังเอาไว้ แล้วปรารถนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนี้ได้ ในสากลโลกก็ได้ปกปักรักษาเราท่านทั้งหลายได้ ดังนั้นเราจึงมีโอกาส โอกาสจึงเป็นโอกาสที่สำคัญ โอกาสอันสำคัญที่เราจะต้องบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญบารมี ในโลกนี้ไม่มีอะไรหรอก เราอย่าพากันกินแต่ของเก่าก็พอ จงพากันตั้งต้นตักตวงบุญกุศลให้มันดี นะ ตักตวงบุญตักตวงกุศล อันเป็นบุพเจตนาของเราให้มันดี อย่าเป็นผู้งอนแง่นคลอนแคลน อย่าเป็นผู้หวั่นไหว ภายในกาย ภายในจิตของเรานี่ อย่าให้งอนแง่นคลอนแคลน อย่าให้หวั่นไหวภายในกายในจิตของเรา เมื่อจิตมันไม่งอนแง่นคลอนแคลน ไม่หวั่นไหวภายในกายในจิตแล้ว เราจะมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ นะ เราจะมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ภายในกายในจิตในใจของเรา เอ่อ อันนี้แหละจึงเป็นเครื่องสำคัญ นะ เป็นเครื่องสำคัญมากที่เราท่านทั้งหลาย ได้บำเพ็ญบำเพ็ญบารมีนะ แต่ถ้าบารมีของเรามีน้อยนะ เราก็โอกาสที่จะได้บำเพ็ญเพียร เอ่อ เราว่าเราต้องตักตวงเอาสะสมเอา อย่ามัวแต่ก่อสร้างอย่างเดียว อย่ามัวแต่สร้างจงสร้างจิตสร้างวิญญาณสร้างจิตสร้างใจของเราด้วย สร้างวัดอยู่ในจิต อยู่ในจิตในใจของเรา นะ สร้างวัดอยู่ในจิต ดังนั้นมันมีสิ่งหนึ่งที่ ตั้งใจเอาไว้นะ ไม่รู้มันเกิดอะไร เพราะว่ามันอาทิตย์หนึ่งละ นอนหลับฝันไป นะ นอนหลับฝันไปมานั่งอยู่หน้าคุ้งนะ เหมือนกับตัวเองครึ่งหลับครึ่งตื่นนี่นะ อาตมาบางทีก็คิดอยู่นะว่าอาตมาจะอยู่กับญาติโยมไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่ เพราะว่ารู้สึกตัวเองแล้วควันดิบมันเริ่มออกเริ่มเข้าละ เพราะว่าอะไรบางทีเข้าห้องน้ำกลับมานอน พอหลังจากกลับมานอนปุ๊บแต่รู้สึกว่าตัวเองยังอยู่ในห้องน้ำอยู่ แต่บางทีก็ออกมากราบพระแล้วกลับไปห้องนอนก็รู้สึกว่าตัวเองนอนยืนอยู่หน้าคุ้งพระธาตุ แล้วมองดูแล้วมองบนหลังคาพระธาตุเนี่ย มันมีดวงนะคล้ายๆกับดวงดาวเต็มระยิบระยับไปหมดเลย เอ๊ะมันเป็นอะไรกันแน่ก็พยายามแต่หลวงพ่อใหญ่บอกว่าเป็นพระธาตุแต่ไม่รู้ว่าพระธาตุส่วนไหนก็ยังไม่รู้เลยนะว่าอะไรคืออะไร เออแต่ก็ยังไม่รู้แต่มันก็เป็นเพียงแค่ความฝันเนาะมันเอาลมๆแรงๆอะไรไม่ได้ เอ่อกับความฝันที่ไม่ใช่ตัวใช่ตนของเรา เอ่ออันนี้แหละจึงเป็นเครื่องที่เราท่านทั้งหลายควรคำนึงควรเข้าใจ ดังนั้นก็ตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรนะ ขอให้ท่านทั้งหลายได้ค่อยๆลืมตาขึ้นนะลืมตาขึ้นแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำวัดต่อเลยนะเพื่อจะเป็นการไม่ให้สาย นะ